สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ เครื่องนี้เป็น vivo y33s นะคะ อันนี้เปลี่ยนฝาหลังนะคะ ของลูกค้าเนี่ยมาอาการฝาหลังสีลอกนะคะ อันนี้เป็นฝาหลังเก่าของลูกค้านะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นฝาหลังใหม่ที่เปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สีฝาหลังไม่ลอก ไม่มีรอยแตกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนไปก็จะสวยเลย นี่นะคะ ฝาหลังของ Samsung Oppo Vivo Huawei นะคะ ที่ร้านมีแทบทุกรุ่นเลยนะคะ ก็ลองทักมาดูนะคะว่ารุ่นอะไร แตกแบบไหนนะคะ เราจะได้ดูให้นะคะว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะคะ ร้านเราเนี่ยรับซ่อมทั่วประเทศเลยนะคะ มีรีวิวหลายร้อยคลิปเลยนะคะ ดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนไป ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยสีลอกนะคะ นี่นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปสอนการใช้งานมือถือ รีวิวเกี่ยวกับการซ่อมมือถือนะคะ ขอบคุณค่ะ